ดีไหม อันนี้ กินได้กี่วันถุงนี้
หลายวันเจ้า
2 วัน 3 วันอ่ะ4 วันได้ไหมงี้ ครบอาทิตย์หรือยัง
ครบแล้วค่ะ
น่าจะกินได้ทั้งอาทิตย์นะ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเอามาเพิ่ม เท่ากับได้ครบอาทิตย์แล้วนะ กับข้าว ดีไหม กินกับอะไร กินกับไก่ คุณป้าเอาน้ำอีกขวดนึง เอาน้ำอีกขวดนึงมาจากไหนกัน
มาจาก บ้านสองสาย
โอ้บนดอย
บนดอยนี่สมัยของมือขวาเจ้า มือขวาไม่อาย
แม่อาย
เจ้า
อ๋อ มีตังค์ติดตัวกันบ้างไหม
ไม่มีตุก ตุกเนี่ย
ทุกยาก
เจ้า มีตังค์ มีตังค์แล้วก็มา
ตุกนักตุกหนา
เขาดูแลตัวเองเนาะ
เจ้า
แล้วพรุ่งนี้จะกินอะไรอ่ะ
อะ
พรุ่งนี้จะกินอะไร
จะกินข้าวเอาไปเนี่ย
เอาของวันนี้ไปกินพรุ่งนี้เหรอ
เออวันนี้ก็กินพรุ่งนี้ก็กินอ่ะ
เอาของวันนี้ไปกินพรุ่งนี้
อืม
เอาของวันนี้ไปกินตอนเย็นไง
เอาของวันนี้ไปกินตอนเย็น
ไปกินตอนเย็นแล้วตอนเช้ามาต้องไปตลาด
ข้าวสารอ่ะข้าวสารเนี่ยดีอ่ะ
ข้าวสาร
ข้าวดีอ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากมากเจ้า
เผื่อฉุกเฉินนะ
เจ้าขอบคุณมากมากเจ้า
ชื่อคุณแม่อะไรเนี่ย
เชื่อสมัยก่อนเนี่ยเด็ก เชื่อแส
ชื่อแส
เออ
เป็นกำลังใจนะให้นะครับ
เจ้าขอบคุณมาก
แล้วคุณแม่มีลูกหลานดูแลไหม
มีลูกชายมีแต่ไม่ติดปากเรามาเดียว
ไม่เต็มบาท
เออ
เอาตังค์ไปซื้อขนมให้ลูกเนาะ
เจ้า
ลูกชายชื่ออะไร
โยโย่
ฝากไปดูแลโยยุได้ไหม
ใจไปใจ
ได้เนาะ
เจ้า
<laughs> ดีมาก
ดีดีขอบคุณมากมากเจ้าโชคดีโชคดี
สู้เนาะ
เจ้า โชคดีคนใจดีแบบนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
แล้วมาทุกวันไหมเนี่ย
เออมาทุกวัน
มาทุกวันเนาะ
อืม
คุณป้าไว้ดูแลตัวเองเนาะ แล้วเช้ากินข้าวกับอะไรมา
ไม่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าว
ไม่ได้กินข้าว
เพราะ ไม่มีข้าว
อ๋อนี่มีแต่ก็กินข้าวทุกคนนะจ๊ะ
ไม่มีข้าวกิน
ไม่ได้กินข้าว
แล้วเป็นอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้ว
หลายวันแล้วเจ้า
คือไม่ได้กินข้าวเช้า
เจ้า
แล้วก็มากินกลางวันที่นี่
มาถูกที่สี่นะที่เนี่ย
มาตีสี่
อืม เรา มาถึงเฮานะที่นี่ไม่มีคนตัว ที่นี่เนี่ยนะยายเนี่ยมาถึงเนี่ยนะไม่มีคนมีสองสามคนแค่เนี้ยยายมาถึง
ตีสี่แล้วนี่มาถึงกี่โมง
เนี่ยมาถึงตะกี้เนี่ย9 โมงมาถึง9 โมง
แต่นี่มาไกลไง
เออ มาเช้านะมาเช้านะของ
แล้วที่บ้านอ่ะ
ที่น่ะ
ในหม้อที่เก็บข้าวมีข้าวอยู่ในก้น
มี
มีข้าวใช่ไหมแล้วที่บ้านมีข้าวอยู่ในถังข้าวไหม
มี
ก็คือในถังข้าวนี่มีข้าวเลย
ตรงนี้เจ้า
เป็นมานานแค่ไหนแล้ว
หลายวันละ
หลายวันในที่นี้ก็คือมีลูกต้องดูแลไหม
ก็หลานไปอยู่ตั้งนอกหมด
ตอนนี้ก็อยู่คนเดียว
เจ้าอยู่คนเดียว
เผื่อฉุกเฉินนะ แล้วถ้ามีข้าวถุงใหญ่ให้เนี่ย จะถือไหวหรอ
ไม่ถึงเลยอ่ะ
ถุงละ5 กิโลเลยอ่ะ ไหวไหม ดีไหม
เอา
อันนี้ กินได้กี่วันถุงนี้
หลายวันเจ้า
กินได้2 วัน
2 วัน
หลายวันอยู่
3 วันอ่ะ4 วันได้ไหมงี้ ครบอาทิตย์หรือยัง
ก็ค่ะ
น่าจะกินได้ทั้งอาทิตย์นะ
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเอามาเพิ่ม เท่ากับได้ครบอาทิตย์แล้วนะ
โอ้โห
กับข้าว ครบอาทิตย์หรือยัง ยังไม่ครบ เก็บไว้เผื่อฉุกเฉิน ดูแลตัวเองนะครับ ให้คิดว่า ด้วยบุญที่คุณแม่ทำ จึงทำให้เราได้มาเจอกันเนาะ ให้เชื่อในสิ่งดีๆที่คุณแม่เคยทำ และให้รู้ไว้ว่าเป็นไปได้เลยว่าชาติหนึ่งคุณแม่ต้องเคยมาดูแลผม ผมจึงได้รับโอกาสได้รับเกียรติในการมาดูแลคุณแม่คืนเนาะ <laughs> ดูแลตัวเองนะครับ